หือ
ธูปจะแตกพร้อมได้ดัน
บ่
ธูปจะแตกเครื่องพร้อมอ่ะ
นะครับ
เอาเฝ้าๆเด้อสิแตกก่อนบ่ได้ทายเด้
อุ้ยเหมือนจะเป็นเลขสี่อ่ะ
<laughs> เลขสิบ่ได้เด้
เหมือนจะ 64อ่ะ
แต่ว่าเห็นแล้วล่ะ26
เหมือนจะ 264อ่ะ
สอง
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาตามมาดามเลนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะมาดาม
นะครับงวดที่ผ่านมา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จุดให้อีกแล้ว
มาดามเลเพิ่น
เมื่อที่ผ่านมา
เขาเบิด
ขอ
กับเขาอยู่เด้
เด้เนาะเขาเบิด
เขาเบิร์ด63
แม้กระทั่งอีหยังก็
03 เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาเบิด
อ่า
เมื่อนั้น
FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
วันนี้
เพื่อนบ้านก็เข้า
มาตามมาดามเล่ถึงกาฬสินธุ์อีกแล้วนะครับ
เขาเบิดเขาไปฮอด
เพราะว่า
เพิ่นว่า
ที่หนึ่งผุน
จุดน้ำใดเขาน้ำนั้นมันบ่ครับ
แมนค่ะ
คนจุดธูปอยู่นี่นะครับ
ถึงน้ำนั้น
เข้าทั้งเพื่อนบ้านเข้าทั้งรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็ต้องมาตามกันอีกเนาะ วันนี้ มาดามนี่เป็นใจจุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขให้พี่น้องที่เขา
มาดามเลขอโชคต่องวดนะคะ FC เนาะจะเป็น
เพื่อมันเป็นโชคเป็นบุญในงวดนี้อีกเนาะ
ไม่ได้ของวดไอของรัฐบาลนะคะคือตำเล่า
มาตามถึงที่นะครับ
ทั้งสอง
มาเอามือนี้เป็นตำเล้าก็ได้ก็
เพราะว่าของเราเขาทั้งเพื่อนบ้านทั
เอาหมดนั่นละเอาหมด
้งรัฐบาลไทยต่อรัฐบาลไทยด้วย
เพราะว่า มาอีกแล้ว เป็นดังอยู่โอ๊ยอยากจุดอยากจุดประมาณนี้โอ้ก็เลยคิดถึงว่าบ่พากันมาบ่คิดประมาณนี้จังซี่แหม
มา
ป้าด
แต่ว่าก็ว่าจะจุดอยู่คิดอยู่อยากจุดอยากจุดอยากจุดพะนะ
อีหลี
ค่ะ มาเลยบานนี่มาหอดมาถึงแล้วพี่น้อง
เอาให้เอาไม่ไหม้ไปเลยครับ
เอาไม่พี่
จ้ะ
เอาให้ไม่ไหม้ไปเลย
เอาด่วนๆไม่ไหม
เอาไหม้ด่วนๆ
สามตัวตรง
แต่ว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้จักโตเนาะ
งวดนี้เอาสามตัวตรงเลยเด้องวดนี้
อ่ะ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ
เอื้อ
ขอให้
ร้อน
ครับ
โชคดีมีโชคลาภนะครับ กับ
งวดที่ผ่านมาเข้า 63เด้อของมาดามรัฐบาลไทย
มาดามเร
ส่วนเพื่อนบ้านเข้า0330
แม่นค่ะ แต่ว่าเขาก็ลองไปนี่เอาเนาะอ่ะ
คิดว่าแล้วนะ
รอติดตามกันนะครับ
นี่ ตรงกับอัน
มักเจ็ด
เลขที่มา
ฮะ
มักเจ็ด
ดามมักบ่เนาะ
งวดนี้มักเจ็ดมันบ่ครับ
มักเจ็ด แม่นค่ะมักเจ็ด
เดี๋ยวมาลองเบิ่งเลขถูกว่าสิมีเจ็ดบ่
จ้ะ
รอเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้แต่ว่างวดมันหันเสียดายเนาะอีหยังก่อนตอนเลขฝันแหมเห็นสร้างแหม994เฮาไปออกข้างหน้าเนาะแต่ว่าเลขถูกเฮามาอีหยังก็63เนาะ
มักเจ็ด
63
633เอาเลขสองมาแล้วเด้อตัวแรก
63 หืม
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 สอง
ตัวได้ค่ะ
ตัวเลขสองว่าสั่น
สอง
งวดที่ผ่านมาเข้า 63นะคะ
มาดามว่ามักตัวใดก็
FC
เจ็ดหยัง
แต่ว่าสองนี่มักตัวมักหลายๆตอนแรกเด้อ
อืม
โอ้
1 กันยามักเจ็ด
เลขชอบ
แม่นค่ะ
ชอบ7
เลขที่ชอบอ่ะ
เจ็ด
ชอบเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวบ่
เจ็ดบ่79
79นั่นมาเขีย
แม่นค่ะ 79
นให้ FC ให้มึง
ถ้า 7 จะเป็น
จะตรงกับเลขถูกปูญาบอนะครับ
79ตัวเดียวนะคะ
79
เลขถูกตอนนี้มาแล้วสองตัวเลข ตัวแรกสอง
ตอนงวดที่ผ่านมาโชคดีกับเลขถูกเนาะมาดามเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นให้ทั้งรัฐบาลไทยให้ทั้งตำเล่าว
<chuckles> แม่นค่ะ
ผมมาจากทางไกล
พากันซื้อบ่
นะ
บอกว่าคิดอยากจุดเพราะว่า อั่น เห็นมาแต่ไกลนะลิโตน อั่นคล้ายๆว่าลิโตนจั่งซี้นะ
ส่งค่าน้ำมัน
ส่งค่าน้ำมัน
เออค่าน้ำมัน
มื้อนี้ก็ส่งค่าน้ำมันื้นี่เด้อมื้อนี้เด้อ
ม อนี้ก็ส่งค่าน้ำมันได้สิกลับ
สอง
จะ
เราเด่น
มาแล้ว
ได้เมื่ออีกแล้วได้วะติ
มักอยู่มีสอง
อ่ะเลขธูปมาแล้วสองแต่ว่าเขียนตัวที่มาดามชอบก่อน
ครับ
7 9
79
79ตัวเดียว
7 9ตัวเดียว
ครับ
จ้ะ
79ตัวเดียวเลขชอบนะครับ
ค่ะ
เป็นเลขสองตัวพอดีเลย
จ้ะ
ซ้อมามักตัวนี้ครับ มีหยังมาต่องมาสูตรอยู่บ่ครับ
อั่นบ่ค่ะแบบว่าเป็นแบบว่าโอ๊ย79อิหยังประมาณนี้จั่งซี้แหม
กระดาษนี่ค่ะ อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะเลขชอบของมาดามนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาล่อ เบิ้งเลขทูบ เดี๋ยวให้เบิ้งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวรอเลขธูปเราก็ไปเขียนเขียนพร้อมกันโชว์ทีเดียวเลย
ครับ โชว์ทีเดียวนะครับเนาะรอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ
ให้ฝันนี่บ่ได้ฝันเนาะมาดามเนาะ
บ่ค่ะบ่ฝันบ่ฝันค่ะ
งวดที่แล้วบอก FC ว่าจะได้กว่าค่ะมาดาม
ไม่ฝัน
หือ
บอก FC ว่าจะได้กว่า
อั่นฝันบ่เลขฝันหรือเลขธูป
เลขฝันไหม
เลขฝัน
แมน
เลขฝันน่ะเก้า
งวดที่แล้วมันบ่
งวดที่แล้ว
994ไปอยู่ข้างหน้าเบิด
999จำได้อยู่
เนาะ
994
ไปออก
ไปอยู่
99
ข้างหน้าบ่ครับ
ข้างหน้าเนาะ
ไปออกข้างหน้าเลยนะครับ
แม่น 994แต่ลิโตนเนาะ
ไปออกตั้งหน้า แต่ว่าเลขธูปนี่ ได้603บ่
แมน
306
306
306
603 306นะคะ
603 306นั่นแหละ
เขาจุดเข้าหมเข้าหมดเดะ
มันไปเข่าเล้าวแล้วก็ไปเข่า
เว้าได้อะเนาะ
รัฐบาลไทยพร้อมเนาะ
ก็เข้าเพื่อนบ้านหมดเลยอะ
นั่นแหละ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ก็ได้603 306ไปทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะมาดาม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็คือจุดเลี้ยวตอนนี้ตัวเลขตัวแรกได้เลขอะไรคะ
เลขสองค่ะเลขสอง
เลขสองมาแล้ว
เลขสองมาแล้วนะคะสำหรับตัวแรกได้มาแล้วเลขสอง
ตัวแรก
บัดนี้เลขที่มาดามมักก็คือมีอยู่แล้วตัวใดคะมาดาม
ค่ะ
เลขชอบ
79
79ตัวเดียว
ตัวเดียว
จ้ะ
ชอบ
ถ้า
เขียนว่าชอบให้ไหม
เลขชอบ
จ้ะถ้าสามตัว079
สามตัว
079
แม่นค่ะ
สามตัว
79 แล้วก็079เอา
สองตัว
พิมพ์โรงงาน
เขียน 079
เน้น
ลงพิมพ์กำลังพิมพ์
เลยพี่
79
ที่ทำเขียน 079 แล้วครับเขียน079เลย
079ตัวเดียว 79
ตัวนี้ก่อน อันนั้นก็ตัดเอาให้ต้นตัดเอา อันนี้เป็นเลข
ประมาณนี้จุดแหน่จั่งซี้นะแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบว่าคือจั่งผู้ใดสิมาให้จุดอิหยังประมาณนี้ล่ะอยากจุดแหม
อืมครับ
กำลังว่าสิไปแล้วได้บางหันเนาะ
แม่นจะไปแล้วก็เลยในใจคิดว่าเออไปโลตัสกลับมาจั่งจะมาจุด
พอดีมาเจอแอดมินนะคะ FC ถือว่า FC ก็โชคดีน้ำกันนะคะ
จั่งจะมาขอจั่งซี้นะคิดไว้อะ 26นะคะ
นะถาเบิ่งตัวที่สามนะครับ
รอตัวที่สาม
สองตัวนะ
หรือต้องมีผู้ใดร่วม
สโลกถือด้วยนี่
สโลกถึกสโลก
ผมแล้ว
นี่
ต้องมี <laughs>
ก็เอาดวงก็เอาดวงมาน้ำเนาะ
เอาคือว่าซื้อกาแฟเหมากาแฟแหมหนูบอกแล้วหนูบอกแล้ว เป็นอยากจุดเนาะ
ที่ทำไฮไลท์ยัง
เดี๋ยว
ไฮไลท์รอเลยสีแดง เดี๋ยวรอตัวเดียวตัวที่สาม
รอตัวเดียวเดี๋ยวเลขทูบนี่ให้พี่น้องไปตัด
ย่านเจ้าเฝ้าไง
เว้า
เอาเนาะ
ก็เลยสั่งแก้วเดียว
ไปหลายบ่ได้เนาะ ธูปจะแตกนำบ่จ้าน่ะ
หนึ่งมามาดาม
อุ้ย
สี่ขึ้นหนึ่ง
อุ้ยบ่รู้คือกันหัวมันแล้วหัวแหลมๆยันมันสีอยู่อุ้ย
บ่สี่กับหนึ่ง
อุ้ย
หาหัวแหลมๆ
ตัวใดล่ะบัดนี้
เดี๋ยว
อุ้ย
เด็กมักแล้วติ
เลขมักเราเลยถามมาซีเรามักเลย
สีก็ระวังเด้อ
แสดงว่าเรามักตัวนี้เด้อ
อัน
ถึกใจบ่นี่
ฮะ
ถึกใจบ่นี่ค่ะ
เบิ่งเด้อสิแม่นสีบ่
ฮะ
สี่หรือหนึ่ง
จุ ดที่ไรออกข้างนั้น จุดจำไหนออกจำนั้น
อุ้ยบ่แม่นเลขหนึ่งบ่
จุดย้ำไหนออกย้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่เจ้
ไม่รู้นะครับ
แม่นบ่มาดาม
โอ้ยยังเป็นเลขหนึ่งอยู่
เลขทูบสองตัวแรก
เอาสัดๆเด้อปู่ย่าเด้อ
2 กับ 6ตัวที่สามไม่ลุ้นกันว่าจะเป็นหนึ่งกับที่เป็นหนึ่งที่เป็นสี่นะครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ฮะ
สองหกหนึ่ง
หืม
พ่อแม่พี่น้อง
ตัวใดก็ตัวใดก็
เลขทูป261เด้อเลขมัก 79
เอา มาแล้วบ่ตัวที่สามเห็นแล้วบ่
แม่น261
ตัวท
หืม
ี่
หนึ่งคือสี่
สามเลข หนึ่งหรือสี่เดี๋ยวท่านได้ชัด
หนึ่ง
หนึ่ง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 
หนึ่งแท้ชัดล่ะ
โอ
อุ้ย
ชัดแล้วชัดแล้ว
้ สรุปตัวเลข
โอ้ยมักกันตัวเดียว79แต่ว่าเลขธูปปู่เก่าน้ำปูแหน่เพราะว่ากะ
มัก 79 ครับ
เนาะ เพิ่นอยากเหมือนแบบว่า เหมือนจะมีไผมาแล้วก็อยากให้จุดอหย่างประมาณจุดแหน่จุดแหน่ประมาณนี้จังซี้แหมเป็นเรื่องแปลกอยู่เดะ
คล้ายๆกับ โอ้
เป็นแปลก
มาดามสิมีเส้นเรื่องนี้แม่นบ่ค่ะ
เป็นแปลกๆเป็นคือคนจะมาเออ
สรุปแนวทางของมาดามเล
มั่นใจบ่มั่นใจ
สรุป
นะครับ
บ่
นะครับสรุปตัวเลข
มาดามมั่นใจบ่คะงวดนี้
ฮะ
มักตัวเลขตัวใดมากที่สุด
มักสุดๆ
เอา
เอาเลย
ก็ 79อะ
ก็ให้สรุปนะ
ชอบสุดๆฮะ
น้ำปูก็มักอยู่ แต่ว่าตัวนี้มักสุดๆนี่ตัวนี้
79ชอบสุดๆค่ะ
แม่น แม่นค่ะ มักสุดๆ
เลขทูปก็อย่าลืมนะคะเลขชอบสุด79นะคะเลขทูป261นะคะ
อืม
สามตัวเลขชอบจะเป็น079เนาะมาดามเนาะ
จ้ะ
บ่เข้าใจว่าคน
อ่ะคุยกับเพิ่นสักก่อน
อ่ะ คุยวิเคราะห์เอาเด้อ
โอเคครับผมอ่ะสำหรับ
โอเค พอละ
แนวทางมาดามเลนะครับสรุปตัวเลขก็คือ079แล้วก็
จ้ะ
79เลขทูบ261 นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมาดามเลครับผม
261 ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ โชคๆมันๆโชคๆมันๆ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม